ภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ปกครองและตำรวจนำโดยนายกองรบกระทุ่มนัดป้องกันจังหวัดเชียงรายเข้าไปตรวจสอบร้านลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อม2แห่ง ที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
วางครับวาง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 เลย
จุดแรกเนี่ยเป็นร้านซ่อมแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะคะมีการจำหน่ายน้ำกระท่อมมีสุราด้วยแล้วก็ตั้งวงพนันกันหลังร้านระหว่างจับกุมก็มีนักพนันบางส่วนเขาหลบหนีไปได้ค่ะภายในร้านมีคนใช้บริการมากกว่า20คนนั่งดื่มกินน้ำกระท่อมปรุงเหล้าแล้วก็เบียร์นอกจากนี้ยังพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์1กระบอกมียาแก้ไอเด็กอีกเป็นจำนวนมากมีคนที่แสดงตัวเป็นเจ้าของร้าน1คนค่ะ ส่วนร้านจำหน่ายน้ำกระท่อมอีกแห่งหนึ่งก็ไปเจอมีคนใช้บริการนั่งดื่มกินน้ำกระท่อมกันกว่า30คน มีการจำหน่ายน้ำกระท่อมปรุงสำเร็จ แบบที่มีการแปะป้ายอย.เอาไว้ด้วยแล้วก็มีแบบที่ต้มเองค่ะสถานที่ต้มน้ำกระท่อมเนี่ยก็จะใช้ห้องแถวใกล้เคียงกัน ไม่ถูกสุขอนามัยนะคะไปเจอแมงสาบในน้ำกระท่อม แล้วก็มีคนที่มาแสดงตัวเป็นคนดูแลร้านอยู่2คน ก็ตรวจสอบไม่พบใบอนุญาตทุกประเภทค่ะไม่พบหนังสือการรับรองการแจ้งการสะสมอาหารตามพรบการสาธารณสุข แล้วก็จำหน่ายน้ำกระท่อมฝ่าฝืนพรบอาหารด้วยเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ